เพชรสินุบลวัดกระเหลืองนะครับติดต่อได้นะครับ ติดต่อได้นะ
ดูครับตอนนี้
ยกสองค่ะ
วีรชัยบ้านเสือใบ พิชิตชัย ว.วีรพัฒน์ จับเทลงไป เอาเหลี่ยมเอาทรงไว้ก่อนครับวีรชัย ขวายาวๆครับแข้งนี้โดนปลายเท้า วีรชัยบ้านเสือใบครับขยับ แข้งซ้ายของพิชิตชัย ดูใน นี่ครับ
ยกที่สองครับ วีระชัย พิชิตชัย กองกลาง สุดท้าย3ยก
เอาเท อาศัยความใหญ่ครับบิดเทลงไป โดนหมัดครับ วีรชัยโดนหมัดโดนศอก โอ้ย ว้าวโดนนับเลยครับ
เตรียมเลยเตรียมเลย
ขายังเป็นเลข8อยู่
เตรียม
ขา
แต่หัวใจนะหัวใจนะ
ยังเป็นเลข8อยู่เอาละครับอยู่ไม่อยู่ครับ
เอา
วีรชัย
มาชมมาตาม
อยู่ไม่อยู่ครับวีรชัย เอาจับเท เอาละครับวีรชัยทีมงานสั่งเดิน เอาละครับโดนนับ8นี่2แต้มเห็นแล้วครับ โอ้สถานการณ์ตอนนี้ วีรชัยต้อง เหยียบคันเร่งมิดเลยนะครับ เอาละครับ
หลีกเด้อหมอเด้อหลีกเด้อกรรมการ
เอาโยกเข้าไปใหม่ครับวีรชัย
3 ยกแล้วนะ
ยังเบียดอยู่นะครับ
ยกสองครับ
โอ้ เอาละครับตอนนี้
วีระชัยแดงพิชิตชัย
โอ้
น้ำเงินใครจะมีชัยเวลาที่เหลือ
พลาด เอาละครับ จังหวะสองของพิชิตชัยครับ เอาจับเท โอ้ พิชิตชัยครับได้ชุดใหญ่ๆครับ มีศอกมีหมัดอัดด้วยเข่า เอาแข้งซ้าย ซ้ายอีกทีเอาวีรชัยโดนหมัดโดนศอกอีกแล้วนี่ครับ นี่แหละครับชุดของพิชิตชัย แกฉวยโอกาส นาทีทองครับโอ
โอ้สองยกผ่านไป
้
มาดูมาชมกับยกสุดท้ายของทั้งคู่ค่ะ
เอาละครับยกนี้วีรชัยจะถอยไม่ได้อีกแล้ว
ชัยทั้งคู่ค่ะวีรชัยแดงพิชิตชัยน้ำเงิน
เอาละครับ
ยกสุดท้ายยกสุดท้าย
นี่ต้องบอกว่าเราถอยไม่ได้อีกแล้วครับวีรชัย
ของกลางทุนการศึกษา 7,000
เอาแข้งซ้ายของพิชิตชัย
วีรชัยบ้านเสือใบแดงค่ะ
โอ้แข้งขวา
พิชิตชัยอวีรพัฒน์น้ำเงิน
นี่นะครับ
ยกสุดท้าย
พิชิตชัยก็รอบวกด้วยหมัดกับศอกนะครับ นี่ครับชาติชายอาทิตย์ตั้งครับแยกออกมา โยกเข้าไปใหม่ครับ ขวาเอาแล้วครับ
ยกสุดท้ายแล้วครับ สำหรับทั้งคู่
เข้าไปทำแล้วเปิดหน้านะครับวีรชัยครับ เปิดโอกาสให้พิชิตชัยต้อง ต่อยขวาออกศอกขวาได้ครับ
ถือว่าทำหน้าที่ให้ดีที่สุดแล้วค่ะเวลาที่เหลือ วีรชัยพิชิตชัย
เอาละครับตอนนี้ วีรชัย ดูว่าจะเร่งขึ้นไม่ขึ้นครับ วีรชัย ขวาหลุดโดนบวกนี่นะครับ เท เอาแล้วครับเนี่ย อาจารย์สำราญทองบอกเร็วสิอาจารย์สำราญทอง เอา
เป็นไปได้แล้วโอ้
พิชิตชัย
เกิดขึ้นได้
โดนศอก
ครับห้วย
โอ้ย น้ำยอกน้ำบ่งครับ
โอ้ โห
โดนบวกศอกเข้าไปโอ
โอ้้อะไรก็เกิดขึ้นได้ อะไรก็เกิดขึ้นได้พี่น้อง
ดูมวยครูตุ๊กตาเป็นยังไงมวยครูตุ๊กตา มาไกลวันนี้จากยางกระเดาโน่น
ส่งเข้าประกวดครับรุ่นใหม่ๆ ผู้ผ้ายอดหญิงมาเชียร์เนี่ยเราเนี่ย
ดอนมดแดงดอนมดแดง
ดอนมดแดงนี่ก็กุ้มข้าวใหญ่บุญคุณลาน 17 ธันวาคม อบต.ออสการ์อบต.ประสิทธิ์กำลังงามคุณประหยัดเจริญลอยก็แจ้งฝากข่าวมา
เอากดมากดมาวางแข้งซ้ายเตะขวาเตะต่อยหมัดซ้าย เอา
อีกโซนหนึ่งก็อำเภอสำโรงนะคะ 17 ธันวาเหมือนกัน
มวยครูตุ๊กตา มวยครูตุ๊กตา ว่ายังไงครูตุ๊กตา
โปรโมเตอร์สบายใจเลยได้จ่ายเงินหมดทุกคนแล้ว <laughs> นั่งสบายใจเลยเนี่ยเหลือแต่แจกรางวัลอีก6 รางวัล99 บาทวันนี้ 29 พฤศจิกายนนี้ก็เหมือนกันนะพี่น้อง
เอาละครับ
ใครก็ซื้อตั๋วอยู่เนี่ยเดี๋ยวเขาปล่อยเนี่ยก็เขาเป่าเลยเนี่ย
ว่ายังไงว่ายังไง แข้งขวาไปต่อยซ้าย เอากูตุ้มตา นี่แมวมองมองแล้วจะเอาไปวันlumpineeว่างั้น <laughs> เอาไปวันเอาไปวัน
ผมมีดอก6 ทุ่มเนี่ยผมมีสุดใดจบ6 ทุ่มเนี่ย นะยกที่สองครับตาเด็กสมบูรณ์3 ยกเท่านั้น
ยอดมวยกฐินทำเวลามาแล้วยอดมวยกฐินก่อน6 ทุ่มนะ
<laughs>
นี่ถือว่าทำดีมาก
โอ้บุญทลิกบุญทลิก ตอนนี้เรียงใหม่21 นาที ตอนนี้รุ่นคู่10
เอาแล้วครับท่านผู้ชมครับมาลุ้นกันครับ
ล้นล้น โอ้หุ่นทรงนี้เหมือนกันมากเลยนะเนี่ย
อ้าวครูตุ้มตา ว่ายังไงทีมงานจากยางกระเดา ดอนมดแดง
หลายศึกหลายรายการมากๆกับช่วงนี้ เดือนธันวาคมยาวถึงเดือนกุมภาพันธ์แล้วตอนนี้
ช่วงก่อนปีใหม่นี่มีทุกวันเลยครับ
โอ้ยหลังปีใหม่ก็เข้ามาเต็มแล้วตอนนี้หลังปีใหม่เนี่ย ติดตามตามผังนะพี่น้องนะ ไลน์ในเฟซอัปเดตตลอดเลย
อ้าว อย่านะอย่านะ
ทีเดียวเบี้ยที่บ่
อย่านะอย่านะ
เอาน้ำบอกแล้วว่าเป็นหยัง
โอ้ นี่ครับ
ฮะฮะ
มาเหนือดวงครับ
โอ้
เป็นฝ่ายทำเป็นฝ่ายทำแต่ว่าแพ้สังขารตัวเองครับ
ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไร ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
คู่
ครับ
ยกที่สองดูครับอย่ากระพริบตานะ ไม่มีใครอยากชก3 ยกครับมีแต่อยากชก5 ยกครับ มาสับสับอย่างนี้ดี ตีดูไหนครับดูตีอย่างนี้ตีสูงสูงลูกสูงสูง มาหัวใจครับเร็วมาโยนเข่าเร็ว ขวางหน้าตีด้วยตี ดูครับขวางหน้าตัดหน้าแล้วก็ดูครับดูเที่ยวตีเข่าแล้วตีศอกตีอย่ายุบดูขวางครับตีอีกแล้ว แม่มีความสุขพยาค่ะ ดูขวาสับไม่ลงดู ตบไหมดู เร็ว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  ไม่เป็นไรครับลุกขึ้นมาครับ ไม่ได้โดนจุดสำคัญดู อย่าใช้อีกแล้วขาคืน ขาคืนดูไหนตี เดินเกาะเชือกดีมากกรรมการดีมาก สุดยอดชื่นชม ขวามาขวาคืน ดูต่อยหมัด ไม่เป็นไรสบายมากเพื่อนมาคืนเร็วฟันศอกเร็ว ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เอ้าซ้ายมา ขวาคืนศอกชกศอก ศอกคืนตี ตี โอ้ยอย่ายุบอย่ายุบเด้งตีเอาอย่ายุบยุบยุบละเริ่มยุบละเร็ว มีความสุขจริงๆเริ่มหายใจแล้วครับ ดูสีข้างมืดว่ามืดว่าเห็นไหมปลากระพงขาดน้ำดูตีคืนเอาดิยกไปเร็วเอาโดน ไม่เถียงเถียงคืนเร็ว ตีโอ้ยตีคืนเร็วตีตี โอ้โหมันจริงๆครับคู่นี้ หมดยกไอ้ปรบมือนี่โกรธกันแน่โอ้ไม่โดนครับไม่โดน ยกนี้ไม่โดนเห็นอยู่ เร็วเร็วอย่าบดใครบดก่อนกันเร็ว เร็วใครบดก่อนกันเร็วขวามาอีกขวาเกิน โดนแม่คู่นี้ใครประกบ โอ๊ตจะไหมโอ๊ตกฤษณาประกบจำได้ดีมากครับดูในตีตี
โอนโอน
อ๋อ แม่คู่นี้ได้เสียแน่นอนแล้วครับไม่มีใครกล้าต่อครับทัวไปไม่ลามาไม่ไหว ขยับล็อกดึงเริ่มบดยกบดยก ประกอบมวยคู่นี้ถูกคู่จริงๆครับ ดูนะ
เชิญว่ากันต่อเลยครับ
มา มียกไหม เริ่มอ่อนนิดนิดผ่อนหน่อยครับ อยู่ที่หัวใจใครใหญ่กว่าตับไม่ถึงครับอย่าวืด ดูอย่างนี้ดูอย่างนี้ดูดูดู ตึงอย่างนี้ หัวใจเขาดีดอกดูไหนครับตีโดนไม่เป็นไร สบายมากหัวใจ มีการหลอกให้ลง ดูครับขยับหลอกให้ลงดูครับขยับหลอกอีกแล้ว อย่าวืดอย่าวืดให้มั่นคงดู เอาพี่เลี้ยงไปแล้วเร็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 วเอามา เอาอีกเอามาเอาเสียงครับโอ้ยมันลื่นมันลื่นไม่ว่ากันนะ หัวใจพอกันครับใจด้านพอกันคู่นี้ กรรมการสุดยอดเร่งเกมดีด้วย ออกคำสั่งตลอด โอ้ มาก่อนเร็วเร็วเร็วโอ้ยเร็วเร็วจับจับไอ้ศอกไอ้โต้ด้วยมีโต้ด้วยเอาตีไอ้เอาละกระตุกด้วยกระตุกด้วยตีไอ้ โอ้โหตัวนี้โอ้โหโต้เร็วเร็วเร็วอย่ายุบเร็วเร็วเร็วไอ้ เร็ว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 เชือกเชือกเชือก หัวใจดีจริงๆครับ เอาละเชียดไม่กล้าเล่นแล้วเร็วเร็ว เร็วเร็วเร็ว อยู่ที่หัวใจนะครับคู่นี้ หัวใจใคร ใหญ่กว่ากันดูเริ่มเบาลงแล้วเร็วเร็ว เอาถึงลึกๆเอาเฮ้ยดู มีหมัดกลับหลังด้วย ดูว่า เอาทีเร็วเร็วเร็ว ใครยุบใครยุบใครบด
ยกที่สามครับ สั่งฟ้าแดงเขียวมรกตน้ำเงิน 7,000นะ7,000นะไปกับทุนการศึกษา
ยกสามเองครับเร็วเร็ว ตัวนี้กลายเป็นเรื่องปั้นไปเลยมีเถียงแล้วเร็ว มามีเถียงกันแล้วเร็วเร็ว เร็วเร็วเร็วอยู่ที่ว่าใครยุบไม่ยุบ หัวใจ สูงสูงด้วยดีมากเตือนด้วย หมดยกที่สาม ยกที่สี่ครับ ดูครับดู ตี คู่นี้ยังไม่รู้จะออกยังไงครับ เซียนไม่กล้าชี้ขาดดูขยับหลอกหลอกไม่หลงเอาดูโดนก่อน โดนก่อนเร็วเร็วหัวใจครับหัวใจหัวใจเร็วเร็วเร็วโอ้โห โอ้โห ตีตีครับตีไอ้อย่างนี้ไอ้อย่างนี้ เดี๋ยวแล้วโอ้ละเร็ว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  ผมภาคผมก็มันไปด้วย เอา โต้เร็วโต้เร็วเร็วโต้ โอ้โห ตีนขวาเร็วเร็วเร็วโต้เอายุบไปเร็วเร็วเอาเร็ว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 โอ้ย ลุกไปลุกถ้าไม่ลุกนับเลย ตอนนี้ชัดเจนแล้วตอนนี้ ถ้าไม่ลุกนับทันทีดีมาก ต่อเนื่องครับต่อเนื่อง ลุกไหมมีคืนไหม
คุณหมอตองคุณหมอตอง
เรียบร้อยครับ แพทย์สนามงานเข้าครับเชิญนะ แพทย์สนามงานเข้าจ่ายตังครับตอนนี้จ่ายแล้ว หัวใจครับอยู่ได้เพราะหัวใจแท้ๆครับสุดยอดครับ มีหน้าหลังอาจารย์ขลังจริงๆแดง ยกมือหน่อย
ครับ
ทีมงานช่างเอือกนะครับมาร่วม ประสานงานด้วยนะครับ
ลาเต้มาที่ 3,000 เนาะ ไก่ชนกับไก่ทองลงตัวแล้ว 6,000 ลาเต้มา 3,000 คงกรีดก็มารับส่วนต่างครับ
ดูยก3ครับ มันเบสแดงครับน้ำเงิน เพชรวันใหม่ครับ
3,800 คงกรีดมารับส่วนต่างครับ
มาดูกองเชียร์เจ้าบ้านจะได้เฮหรือเปล่าครับ ทางด้านของเพชรวันใหม่ครับอ้าวเสียงเชียร์มาแล้วครับ ทีมงานใหญ่จากนนปูนครับ หนุ่มน้ำเงินแดงที่จาก อำเภอภูสิงห์ครับ
ยกที่3ครับ ขอบคุณเวทีมวยชั่วคราวโรงเรียนบ้านหนองอารี นี่ไพรบึง เพื่อสถานที่นะวันนี้ ฉลองบุญกฐิน
ยก3ครับคู่ที่5ยกครับ มาดูครับดูครับ มาเสียงเชียร์ ล็อกโอ้ ยเพชรวันใหม่ครับ เอาแล้วครับ นันเลเบศอาหมดยกที่3กันนี้จากอำเภอไพรบึงครับ
ยกที่4ค่ะ 13,000
ดูเกมยก4ครับ หมื่นกับ 3,000ครับคู่นี้ครับ ยิ่งดึกเติมพันยิ่งเยอะครับ ขอบคุณดร.ช้างดร.พิชาครับ เอา ดูครับ ลูกศิษย์หลวงปู่สวงครับแดงน้ำเงินนี่ลูกศิษย์หลวงพ่อบุญครับ โอ้ยนี่ครับ มาดูว่า วอเทคโนหรือว่าสิทธิ์ลองชาจะได้เฮครับในยกสี่ครับ หลุดครับโอ้ยหมัดครับคุณจอยครับ
โอ้โห ยกไหนๆก็คือยกสำคัญ ทำให้เต็มที่ครับนักมวย โอ้โห
โอ้ยนารุเบศครับโดนเหลี่ยมนี้ครับ แต่เตือนไปถึงพ่อเลี้ยงศักดิ์ชัยครับ โอ้นี่ครับหมัดครับ เอาล็อกครับโอ้ลองชา ครับแม่เอาเหลี่ยมมาช่วยครับ นี่ทางด้านของเพชรบ้านใหม่ครับน้ำเงินครับ จะได้เฮครับยกสุดท้ายครับ
นี่คือน้องอารีไพเมืองศรีสะเกษกับพี่น้องค่ะ ศึกฉลองบุญกฐินดร.ช้างอภิชาระยับศรี ส่วนเทศบาลจอมโสมชัย
ดูครับต้องเสี่ยงหมัดเสี่ยงศอกเลยครับ
เอา
ทางด้านของนฤเบศครับ
ยกสุดท้ายครับ
น้ำเงินครับเพชรวันใหม่
13,000 13,000
ดูแก footwork ครับเล่นกับเวลาครับนี่จังหวะหลุดครับล็อกมัดอ้าว มวยไทยไก่เดือยครับ สิ่งที่ไม่คาดฝันมักจะเกิดขึ้นบ่อยๆครับ อย่าท้อครับแต่ว่าโดนแข้งครับ นฤเบศโดนแข้งโดนรวบโดนมัดครับ ยกสุดท้าย ยังมีเวลาครับ วันฉลองนี่30 วิทำมาแล้วครับ
เหลืออีก3คู่ค่ะพี่น้องค่ะ คู่ต่อไปก็เป็นมวยหญิงอีกคู่หนึ่ง
โอ้วันนี้ต้องยอมรับแฟนหมัดแฟนมวยนี่ ถือว่าพลังศรัทธาของท่าน รองท่านนรินทร์พงษ์เพชรครับรองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลดินแดง
ขอบคุณท่านด้วยนะวันนี้
แล้วก็ ประธานชมรมมวยไทยลูกหลานในขนมต้มจังหวัดศรีสะเกษวันนี้รวมพลังครับทั้งฝ่ายปกครองท้องที่ท้องถิ่นรวมใจเป็นหนึ่งของ ตำบลดินแดงแล้วก็ใกล้เคียงครับ
ขอบคุณทุกท่านนะคะขอบคุณผู้นำของเราด้วย
ชูมือ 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 โอ้ไปที่เพชรวันใหม่ สิทธิ์รองชาครับแม่ผู้ใหญ่ทองดี